กัมพูชาก็คือผไทโกรมขอมนี่ขอมนี่ว่ามาจากกรอมมาจากผไทกรอมนะครับมาจากผไทขรอม แล้วก็ออกมาเป็นผไทขอมแล้วก็ มาเป็นเมืองขอมยังไงล่ะครับเพราะว่า อ่ามันออกเสียงรอเรือลำบากแล้วก็ชาวบ้านพาพูดไปก็เลยไปมาไปมาเลยเป็นขอมนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ อ่าแต่ต้องแยกแยะให้เป็นว่าขอมนี่ที่เขาเรียกชาวขอมเขาก็เรียกแค่ว่าเป็นชาวผไทขอมเป็นชาวผไท ชาวผไทขอมนั่นแหละครับ <coughs> ก็คือพระชาวผไทกรอมนะครับให้เข้าใจตามนี้เพราะว่าเชื้อสายก็มีอยู่แล้วก็คือเผ่าเขมรนะครับอ่านั่นแหละครับอ่า นั่นแหละครับเห็นไหมเวลาเขา อ่าพระนเรศวรไปตีเมืองขอมนั่นแหละครับก็คือไปตีเมืองผไทกรอมผไทครอมนั่นแหละครับ แต่ก็เขียนเป็นไปเอาเมืองเสด็จไปเอาเมืองขอมนั่นแหละครับตามที่ผมเคยยกมาอ้างอิงนั่นแหละครับทีนี้ทำไมถึงรู้ว่าขอมอยู่ติด อยู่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 เป็นกัมพูชาก็เพราะอยู่ติดกับชวาอย่างครับอ่า อ่าพ้นฝั่งของเมืองชวาอีกเห็นไหมครับ อ่า พ้นฝั่งของเมืองชวาอ้าวเดี๋ยวให้ดู นี่ไงครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่ พ้นฝั่ง ของของก็คือขอมนะครับอ่าเพราะใน ในจินดามณีก็ยังใช้คำว่าเมืองเมืองของอยู่นะครับเขา <laughs> ทีมันลืมนะครับเขาก็เลยเขียนเป็นเมืองของ แทนที่จะออกเป็นขอมเขาเขียนได้นั่นแหละครับเขาอนุโลมเหมือนเขียนสุโขทัยบางทีก็สอสลาสระอุนะครับอ่าแต่ให้เข้าใจว่าเป็นเมืองสุโขทัยนั่นแหละครับ <laughs> เนี่ย เมืองชวานะครับคนไม่รู้ก็นึกว่า ชวาอยู่สุมาตราสุมาตราก็เป็นชวาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขา แต่เดิมที่เขาเขาเรียกว่าเขาไม่เรียกว่าจำปานะครับพอเขาแยกตัว เมื่อเมื่อถูกพระเจ้าชัยวรมันเคนเซินเขาก็แยกตัวเขาก็เรียกตัวเองว่าเป็นเป็น จำปาเทศแต่ตามจริงเขาในนามของชวานะครับเขาเป็นนอมินีของชวานะครับ อ่าพอแยกประเทศ เป็นอาณาจักร อ่าก็เรียกจามปาครับเป็นเอกเทศนะครับอ่าเป็นไทยชวานะครับ <laughs> ไม่ขึ้นกับเกาะชวาแล้ว <laughs> แต่ก่อนขึ้นกับเกาะชวาเพราะเขามาจากนั่นนะครับมารวมจากนั่นอ่า ตั้งตั้งแต่สมัยโบราณนะครับอ่า อ่า เนี่ย เมื่อรู้ว่าติดชวาติดฝั่งของอ๋อก็เลยรู้ตำแหน่งเมืองขอมทันทีเมืองเมืองขอมที่เราพูดถึงก็คือกัมพูชาเห็นไหมครับมันง่ายนิดเดียวเห็นไหมครับอ่า แล้ว เราไม่เรียกเป็นเขมรเราเรียกเราเรียกเป็นชาวขอมก็ได้เป็นชาวของก็ได้เพราะเขาอยู่เมืองลุ่ม ให้เข้าใจว่าเมืองลุ่มไม่ใช่ชื่อชนเผ่าขอมไม่ใช่ชื่อชนเผ่าแต่เราเรียกเป็นชาวขอม เข้าใจนะครับอ่าเดี๋ยวจะไปงงอ่านจารึกหลักที่หนึ่ง แล้วงงเยอะอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละครับเนี่ยผมจะให้ดูก็ในเมื่อเขาอ่าทางเวียงจันทร์เขามาขึ้นเขามาขึ้นกับสุโขทัยนะครับตามในจารึกน่ะถึงเวียงจันทร์เวียงคำปุ๊บ เสร็จแล้วทางทิศเหนือก็ทางเมืองแพร่เมืองพัวเมืองเอ่อเมืองน่านเมืองอะไรต่างๆก็ขึ้นกับสุโขทัยอีกเพราะเขาช่วยเขาช่วยให้มีอารยธรรม แล้วเขาก็ตีรวมลงมาว่าเขตแดน จากเหนือลงมา นอกจากเวียงจันทร์ลงมาแล้วก็มาถึงแดนของชวานี่ชวาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อ่าพ้นฝั่งของขอมนะครับขอมก็นี่ก็นี่ก็กัมพูชาฝั่งเนี่ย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 ขอมอยู่ตรงนี้นะครับกัมพูชาอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นก็เป็นชวาเขตนี้ขึ้นไปของลาวนี่ก็ไปขึ้นกับสุโขทัยส่วน ภาคอีสานก็เป็นเขตดูแลของ อ่า พ่อขุนผายังไงล่ะครับเพราะว่าเป็นแหล่งชุมชน หนาแน่นโบราณต้องคุมกำลังหลักเอาไว้ตรงนั้นนะครับมีปัญหาอะไรก็จะได้ไปช่วยสุโขทัยนะครับนั่นแหละครับต่อมาเขาถึงมาตั้งกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับอันนี้พูด ไว้ตั้งแต่หลักฐานจารึกหลักที่หนึ่งยังไม่ตั้งกรุงศรีอยุธยาต่อมาตั้งกรุงศรีอยุธยาแล้วก็เอาภาษาโคราชไปใช้เป็นภาษากลางเหมือนเดิมแล้วเพราะว่ามันเป็นภาษากลางมาแต่โบราณนะครับอ่าก็ก็ลาวอีสานปนโคราชนะก็อยู่ร่วมกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นี่แหละครับ แต่ยุคมันเชียงไม่ต้องไปเออไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องซีเรียสเพราะว่า คนที่ลงไปอยู่ในภาคกลาง ตั้งแต่ยังไม่ตั้งกรุงศรีอยุธยาก็ล้วนเป็นเครือญาติอีสานทั้งนั้นล้วนแต่เอาภาษาโคราชลงไปใช้เป็นหลักแหล่งนะครับอ่า นี่เห็นไหมครับพอทิศพอทิศใต้มันก็ลงมาทางนี้แต่ว่าในจารึกเขาจะเขียนว่า อ่า ทิศใต้เขาจะเรียกว่า หัวนอนนะครับหัวนอนอ่า ถ้าถ้าเบื้องตีนนอนนี่เขาจะเป็นทิศเหนือนะครับ ถ้าหัวนอนจะเป็นทิศใต้เห็นไหมครับอย่าไปเข้าใจผิดนึกว่าหัวนอนเป็นทิศเหนือนะครับอันนี้เป็นภาษา อีสานโบราณนะครับภาษาอีสานโบราณก็ถ้าสืบๆดูก็ยังรู้อยู่ยังมีใช้กันอยู่อ่าแถวอีสานใต้ใช้กันอยู่อ่า อ่าตะวันตกตะวันออกอ่าหัวนอนปะตีนนั่นแหละอ่า อ่า ต้องไปสืบดูนะถ้าอยากรู้คำโบราณนะครับแล้วเขามาใช้ในจารึกถูกต้องนั่นนะครับอ่า ไม่ได้เขียนผิดนะครับอ่า เห็นไหมสำนวนก็ออกอีสานอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเน้นยังไม่พอเป็นเรื่องจริงที่ว่า ภูมินามตำบลหมู่บ้านก็ยังเอาลงไปใช้เห็นไหมครับเนี่ย ทำทำให้เรารู้ว่าอ้าว ถ้าไม่ใช่คนอีสานลงไปอยู่ภาคใต้ภาคกลาง แล้วจะเอาคำอีสานไปตั้งเป็นภูมินามได้ยังไงเห็นไหมครับนี่คำว่าทุ่งเห็นไหมครับ ทุ่งไปสืบดูที่ชวาก็ไม่มีไปสืบดูที่อื่นก็ไม่มีนะครับอ่า เนี่ย ก็มีแต่พวกเราอ่าชาวอีสานลงมาอยู่นะครับแม้แต่กัมพูชาแม้ถึงเขาจะแยกประเทศลาวแม้แต่เขาจะแยกประเทศ แต่ให้รู้ว่าอ่ามันเป็นเครือญาติกันนะครับนะเห็นไหมครับ อ่าเป็นเครือญาติกัน เป็นประเทศเครือญาติอยู่ในสุวรรณภูมิเดียวกันมาแต่ดึกดำบรรพ์ไม่ได้อพยพมาจากไหนดอกก็ไปไปมามาหาสู่กันข้ามไปข้ามมานั่นแหละครับเนี่ย เนี่ยน่าจะให้ดูอีกเนี่ยคำว่าดอนเห็นไหมครับ เนี่ยเขาว่าใช้กันอยู่ใน ในในภาคอีสานเสร็จแล้วพอลงมาภาคกลางเขาก็เอาดอนไปอีกเห็นไหมครับ ภาษาพม่าไปสืบก็ไม่มีคำว่าดอน <laughs> บ้านดอนนี่จะพรืดไปหมดเลยนี่บดอนพอลงมาภาคกลางก็เอาดอนมาใช้ลงมาภาคใต้เอาดอนมาใช้นะเนี่ยเนี่ยภูมินามต้องขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ สันติ ไพหลบลีนะครับที่เอื้อเฟื้อผมมาโดยตลอดนะครับเรื่องแผนที่โบราณเนี่ย ท่านชำนาญเพราะท่านเป็นนักธรณีนะครับอ่า อ่า ต้องขอบพระคุณท่านที่เอื้อเฟื้อมาโดยตลอดนะครับนะ เนี่ย เนี่ยกำชับอีกว่า อ่า ผไทกรอมนะครับนี่ผไทกรอม อ่าเห็นไหม อ่า เนี่ยสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ก็พระองค์ก็ไม่อยากให้กัมพูเทศไปขึ้นกับชวานะครับชวาก็คือจามตอนนั้นจามเขาคุมอยู่นะ เพราะว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บจามเขาจะไปเกณฑ์คนมาจากชวา เขาเขาเขาก็เรียกตัวว่าเขาชวานั่นแหละครับตะชวาเนี่ยเนี่ยเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้อ่าพลเมืองของ กัมพูชาเนี่ยอ่า อ่าในหรือในในอ่าเจ้าเมืองผไทกรมในกัมพูชาเนี่ยผไทกรมก็คือผไทขรอมยังไงล่ะครับ <laughs> เนี่ย เจ้าเมืองผไทขอมน่ะ ไปเป็นเบี้ยล่างของชวาต้องไปเก็บสวยกันมาแล้วก็เอา เอาไปส่งเขาโดยที่ไม่ได้เลยเลยนั่นแหละพระกพาคารเคนเซนในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สองยังไงล่ะครับพุทธศตวรรษที่สิบสามยังไงล่ะครับอ่าชวาก็เลยกลายเป็นจามเขาก็เรียกเขาว่าจามปาภายหลังแต่เราก็ยังเรียกชวาเขาติดปาก อ่าพระเจ้าชัยวรมัน ที่ไป สัมมนาที่ชวาแล้วก็กลับมาเป็นเจ้าเมือง อ่าเจ้าแผ่นดิน องค์ใหม่นั่นน่ะที่ไปครองอ่า เมืองอินทรปัตนั่นแหละครับเดิมทีก็อยู่เมืองมหินทรปุระอะไรนั่นแหละครับ ก็เป็นคนอีสานนะครับนั่นแหละครับนะเห็นไหม อ่า ก็สืบกันมาอยู่ร่วมกันมาเขมรกับ ไทยหรือว่า กัมพูชากับสยามนั่นแหละครับแต่ว่าสยามเขากำหนดให้พูดภาษาโลเคสนั่นแหละครับเหมือนเหมือนมาโคโปโลว่าไว้นั่นแหละครับเขาก็เลยไม่เรียกสยามเขาเรียกประเทศโลเคส <laughs> นั่นแหละครับอ่ะเนี่ยผมแปลว่าอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ อ่า ที่แปลไว้ครูบาอาจารย์นะครับเนี่ย อ่า อะไรเนี่ยจาก เชิญผู้เชี่ยวชาญไสยศาสตร์จากชนบทมานะครับเพื่อประกอบพิธีกรรม ไม่ให้ประเทศกัมพูชานะครับ ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของชวานั่นแหละก็คือการปกครองของจามนั่นแหละครับเพราะว่าจามเขาก็ไปขึ้นกับชวาเกาะใหญ่อินโดนีเซียอีกทีหนึ่งเข้าใจเนาะ อ่าแต่ต่อมาเราก็เรียกเขาจามแต่ตอน ตอนพุทธศตวรรษที่สิบห้าที่ที่จารึกนี้เขาก็ยังเรียกว่าชวาอยู่เห็นไหมครับ อ่า แต่แล้ว พ่อยุคพ่อขุนรามก็ยังเรียกว่าชวาอยู่นะต่อมาต่อมาถึงมาเขียนว่าจามปาอยู่ตรงนี้ในแผนที่ของฝรั่งนะครับในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ แค่นั้นเองนะครับแล้วเขาก็เรียกจามปาจามปามาตลอดนั่นนะครับนี่สืบเบื้องหลังมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยอ้าว คำว่าโคก อ่าก็เป็นภาษาอีสานอีกไหมนะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่มีที่อื่นไม่มีไปสืบทางเหนือทางจีนตอนใต้ก็ไม่มีทางพม่าก็ไม่มีทางอินโดก็ไม่มีทางฟิลิปปินส์ก็ไม่มีนะครับคำว่าโคกเนี่ย อ่าเอาว่าบ้านโคกนั้นโคกนี้ตำบลโคกไผ่ อ่าตำบลโคกนั้นโคกนี้ก็เนี่ยชาวโคกเขาใช้อยู่เขาลงมาปุ๊บเขาเอาโคกเอาทุ่งเอาอะไรมันก็เต็มไปหมดเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย ก็เป็นภาษา ลาวกลางภาษาอีสานนะครับเพราะว่ากำหนดมาอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ว่า เขาใช้ทุ่งใช้โคกใช้หนองใช้บึงจะไม่มีเขมรกุยมอญนะครับมีเราอยู่ร่วมกันนะครับที่แค่กำหนด ให้เป็นภาษากลางเป็นภาษาโคราชเท่านั้นเองเป็นภาษาราชการ <laughs> ที่เราเป็นภาษาไทยทุกวันเนี่ยต้องเข้าใจอันนี้ด้วยนะครับ นะครับไม่ใช่อื่นไม่ใช่อื่นไกลนะครับ เครือญาติกันทั้งนั้นเราดูให้เห็นความเป็นเครือญาติแล้วเราจะ อ่ามองอะไรที่มันอ่า ไม่ทะเลาะกันนะครับอ่า มองอะไรที่มันเป็นเครือญาติเพิ่มมากขึ้นยังไงล่ะครับผมถึงหา หลักฐานมาแสดงอ้างอิงประมาณนี้ครับท่านนี่คือเรื่องคำว่า ชาวชาวของใน <coughs> ในจารึกหลักที่หนึ่งด้านที่สี่นั่นแหละตรงหัวมุมนั่นแหละครับอ่านี่แหละ ชาวของก็คือชาวกัมพูชานะครับ หรือชาวขอมนั่นแหละครับแต่ว่าขอมไม่ใช่ชื่อชนเผ่า ชาวขอมคือชาวพไทยโกรมกัมพูชา นะแยกแยะให้เป็นสิไม่ใช่ไปตีรวมว่าเขาเป็นขอมมันเป็นชนเผ่าแล้วก็ไปเที่ยวตามหาเผ่าขอมมันไม่มีครับมีแต่ ชาวเขมรที่เผ่าเขมรนะครับ นั่นแหละส่วนขอมนั่นก็เป็นพไทยกรอมแล้วก็เรียก เป็นชาวพไทยกรอมแค่นั้นเองนะ นั่นนะครับ ประมาณนี้ครับท่าน